เอ้า ไผปะโทรมาพ่อใหญ่กำลังสิกินข้าวแหม
โทรมายายรับรถ
โอ้ โอ้ยพ่อใหญ่เบอร์ผัวเก่าแหม
หัวเก่าก็รถยาย
ฮัลโหลโทรมาให้หยัง โอ้ยสิโทรมาถามข่าวให้หยังเนาะอยู่ดีกินดี เออ อุ้ยผัวเขาเลยใจดีเธอเด้ออืมของอยู่ของกินก็เฮ็ดให้กินแถมยังป้อนอีก เออบ่ได้คือเจ้าของเด้อสิบอกให้เด้อ อุ้ยบ่เคยให้บ่เคยด่าอืม อืม อุ้ย ใจดีแท้ปากเปื้อนปากหยังนี่เซ็ตให้เด้อ อืม อืม บ่ต้องโทรมาอีกเด้อบ่ต้องถามข่าวดอก อืมอยู่ดีสบาย อืมบ่ได้ทุกข์คืออยู่กับกับเจ้าของดอกอืม เออ บ่ต้องโทรมาบ่ต้องโทรมาที่นี่ อืมบ่ต้องถามข่าว อืม ตาช่าง